สบายดีพี่น้อง ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องน้องหนิกสาวลาวเนาะพี่น้อง มื้อนี้หนิกหาก็ออกมาแต่นาเนาะ ออกมาตอนค่ำเลย สิลงลัดงัวเปลี่ยนพ่อเนาะ พ่อเพิ่นไปเลี้ยง และสิไปเปลี่ยนเพิ่นมากินข้าวเนาะพี่น้อง อยู่ไฮ่นาพู้นเนาะ งัวกะเดี๋ยวนี้สิลงไปเปลี่ยนเพิ่นขึ้นมากินข้าว ไปลัดถ่าเพิ่นเนาะ หนิกถือเสียมกับถือข้องเนาะ ว่าสิลงไปขุดจิหล่อเลย แต่จักสิได้ขุดหรือบ่เนาะพี่น้อง คันงัวอยู่กะสิขุดเลยเนาะ เพราะว่าถืกเพลถืกจำหันแล้วบ่มีหยังลงเนาะพี่น้อง ออกขุดเมือไว้ลงเพลลงจำหันนำเนาะ งัวมันเพิ่นไปพู้นแหละเนาะพี่น้อง อยู่ไฮ่นาพู้น หนิกเลาะมาหาขุดจิหล่อทางพี่น้อง ได้ยังบ่หลายซ้ำจิหล่อกะ คันฮอดยามเขาเจ้าขุดขายนี่นะ แฮงกะสิบ่มี แฮงกะสิอึดพี่น้อง ตอนนี้เขาเจ้ายังบ่ได้ขุดขาย เพราะว่ามันทันได้ใหญ่ แม่เพิ่นหลกหญ้าเนาะพี่น้อง ดำใส่กะยังมาหลกหญ้าเอาอีกอยู่ มีแต่หญ้า มันยังน้อยๆ นะ เอาเสียมเสียเอา มีแต่อันนี้มันบ่มีน้ำเนาะแม่เนาะ ถ้ามีน้ำนะมันสิอันนั้นง่ายอยู่ งัวอยู่พุ้นเนาะพี่น้อง เดี๋ยวจักหน่อยสิย่างไปลัดงัวเนาะ ฝนก็บ่ตก หญ้าหนวด หนวดปลาดุกเขาฮ้องนะนะแม่ หนวดปลาดุกบ่แม่ เขาเจ้าฮ้อง เขียวอยู่เนาะ ข้าวนะ คันฝนตกมาใส่นี่ก็คือสิขึ้นงาม เป็นทิดสองทิดแล้วเนาะแม่ ยังบ่ตกอยู่เนาะ เดือนแหละเนาะ สิเป็นเดือนแหละ ฝนยังบ่ตกอยู่พี่น้อง เดี๋ยวสิไปลัดงัวเนาะพี่น้องบัดนี้ ก็สิไปขุดจิหล่อกะ เอาข้องขาดมาเนาะพี่น้อง ขุดใส่ปะเถียไปนำ เดี๋ยวนี้สิไปเปลี่ยนเอาข้องอยู่เถียง พ่อเพิ่นลัดงัวถ่าอยู่เนาะ บ่ได้ไปเลี้ยงอยู่โคกเนาะพี่น้อง มื้อนี้เพิ่นปล่อยเลี้ยงอยู่นา ข้าวก็เขียวอยู่เนาะพี่น้อง แต่ว่าได้มันกินจนแตกเหิบแล้ว มันบ่มีน้ำ หญ้าก็หลาย งัวนี่ก็ 20 โต 20 ปลายเนาะพี่น้อง งัวคอกเดียวแต่หลายเจ้า <laughs> แม่ใหญ่มันนี่ มีแต่พาหมู่ไปงัวตัวนี้ พ่อนิกเพิ่นก็หลกหญ้า โกโก้ เอ๊ะ เอ๊ะ ขึ้นมา ไปผ่าข้าวอีกแล้ว โอ้ย โกโก้ นี่ ไป อวยไป ไปครับ สิไปเปลี่ยนเอาของมาขุดจิหล่อนะพี่น้อง ของขาด หากะได้จิหล่อหว่าง 10 ปลายโตนี่ก็ออกนำ เพราะว่ามันขาด ยามแลงเนาะพี่น้อง บรรยากาศยามแลง สีครึ้มๆ เพราะว่าได้ยินแต่เสียงฟ้าดังอยู่ทางพุ้นเนาะพี่น้อง แต่ยังบ่เห็นตกมาอยู่พุ้นกะ งัวกะไล่ไป ยังโง่มาอยู่เนาะพี่น้อง มีแต่มาเวียนใกล้ข้าวอยู่ เดี๋ยวนี้สิไล่เมือเถียงแล้วเนาะบัดนี้ หุย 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 ฝั่งน่ะเป็นสวนหมากแตงเนาะพี่น้อง แม่นี่เพิ่นอยู่กกค้อ เพิ่นย้ายงัวเถิก แล้วกะเพิ่นหลกหญ้าอยู่พุ้นเลย หุย หุย อยู่พุ้นก็มี อยู่พี้ก็มีพี่น้อง <laughs> แยกกันไปงัวก็ได้ หุย หุย ค่ำเลย สิไล่เมือเข้าคอกเลยเนาะพี่น้อง หุย ไก่หากินแถวไฮ่นา ไก่งวง มาเมือทางไว้อยู่เถียงนี่สิไปหลกหญ้านำแม่ก่อนเนาะพี่น้อง หุย หุย งัวเมือแม่เบิ่ง เดี๋ยวสิไปหลกหญ้านำแม่ ข้าวกะเขียวอยู่เนาะพี่น้อง แต่ว่าคันมีน้ำฝนตกลงมานี่มันคือสิงามกว่านี้เนาะ แต่กะหญ้าหลายเกินพี่น้อง พาเลาะเบิ่งเนาะพี่น้อง พาเลาะเบิ่งข้าวในนานี้
หลกเอาเด้อนะ กกใหญ่ๆ นะ เบิ่งนากะ มีแต่หญ้า ผักแว่นกะพอผักแว่น โอ้ ผักแว่นขึ้นพอผักแว่นมันกะ โอ้ อีหลีได้ ดำใส่แล้วพอบ่มีน้ำแห้ง ข้าวก็จะหยุบจนเหี่ยวเบิดเลย
ผักขะแยงงาม
ๆ ตัวผักแว่น ขัวดู ขัวเอาเหง้าผักแว่นดูนี่ นี่มันหญ้าหนวดปลาดุกก็ใหญ่ บ่ บ่ บ่สก็ได้เลย
หน่อไม้ในเฮือนจักว่าหนาวจัก เก็บผักขะแยงเนี่ยก่อน
บ่ อันสูบลงอัน
ก็ว่าสิสูบเลย มื้อวานนี่ก็ว่าสิสูบเลย บัดนี้เฮากินแล้วก็เลยบ่ได้สูบ เก็บผักขะแยงก่อนเนาะพี่น้อง บัดนี้นี่สิเอาไปใส่สูบหน่อไม้เนาะ ต้นบักใหญ่หนึ่ง เป็นกอเลยเนี่ย งัวก็ยังโง่มาอีกอยู่เนาะ <laughs> หลายเมื่อโง่มาอยู่ หญ้าก็หลายพอหญ้าพี่น้องเอ้ย นาก็ได้ เออ ยานางนะที่มีแม่ มีอยู่แม่ยานาง เออเนาะ ลืม จูงออกไปนอกบ่ งัวเถิกนี่ ตายนำก็มีเขาก็ โอ้ย เฮาสิเมือเลยได้บัดนี้ แม่ สิไล่เมือเลยเนาะพี่น้องบัดนี้ มันค่ำเลย ไล่เมือเข้าคอก นิกไล่เมือแล้วก็โง่มาคือเก่า งัวก็ได้ นิกเก็บผักขะแยงนำเนาะ นิกสิไปใส่ซุปหน่อไม้ เฮ็ดลงจำหันมื้ออื่นเนาะ เฮ้ย เฮ้ย เมือ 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 เฮ้ย อันนั้นไล่ทางหนึ่งไปทางหนึ่ง โอ้ย ไล่ทางพี้ผัดโง่ไปทางพุ้น เฮ้ย วนอยู่เนาะพี่น้อง หนิกไล่มาฮอดเถียงแล้ว บัดแล้วสิปาให้พ่อเพิ่นไล่เข้าคอกเนาะ บัดนี้หนิกสิได้เมือบ้านแล้วเนาะ มันค่ำแล้ว เฮ้ย เฮ้ย น่ะ ซนกันเฮ็ดหยังบ่ ตำรถจักหน่อยกัน จิหล่อก็ได้บ่หลายซ้ำนะพี่น้อง เอาไว้ให้แม่เพิ่นกินซะ อยู่นา ได้บ่พออันนั้นซะ เอาแต่ผักขะแยงเมือซุปใส่หน่อไม้ เดี๋ยวเบิ่งเห็ดเฟืองไปใส่ซุปหน่อไม้ก่อน หาเบิ่งเห็ดเฟืองก่อนเนาะพี่น้อง เป็ดไก่ก็วนแล้วค่ำมากะ เห็ดเฟืองก็ยังมีอยู่ โอ้ย ไก่มาเขี่ยออกเบิด เมือใส่ซุปหน่อไม้ มา ปิด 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 บ่ได้เก็บเนาะพี่น้อง มันเหี่ยวเบิดเลย โช โช เห็ดเฟืองก็ ปิด นี่แม่เบิ่ง อย่ามาวนนะ มันเฒ่าแล้ว มันบานจนมันเปื่อยว่าซั่นพี่น้อง มันแดดมันก็เลยอันนั้นนี่ ไข่มัน เอาไว้กะบ่ได้ขออยากปานใดเนาะพี่น้อง เห็ดกะ เห็ดเฟือง เป็ดน้อยกะวนอยู่ เพิ่นหิวแหละ ทั้งเป็ดทั้งไก่อยู่เนาะพี่น้อง พ่อเพิ่นทันได้เกือ เดี๋ยวนี้สิเก็บเอาเห็ด ก้านมันหล่น พอใจเอาอยู่เห็ดเฟืองนี่พ่อ เอาอยู่บ่เห็ดเฟืองไว้จี่นี่ คลิปนี้หนิกกะสิขอฝากไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะพี่น้อง พ้อกันคลิปหน้า ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้หนิกแหน่เด้อพี่น้อง เพื่อเป็นกำลังใจให้หนิกเฮ็ดคลิปต่อไปเนาะ บ๊ายบาย